สวัสดีครับ อืม วันนี้ก็ อย่างที่เห็นครับ <laughs> แฮนด์เปลี่ยนไป ก็จะมาพูดเรื่องทำไมเปลี่ยนแฮนด์ แล้วก็ถ้าได้ยินก็คือเสียงท่อมีแล้ว <laughs> ใส่ท่ออะไรอยู่อะไรอย่างนี้ แต่หลักๆวันนี้ผมคงจะพูดเรื่องแฮนด์นะนะ แฮนด์ที่เปลี่ยนไปทำไมถึงเปลี่ยนไหนไหนไหนบอกว่าชอบแฮนด์เดิม ไม่น่าจะเปลี่ยนแล้วนะแฮนด์เดิมเพราะรู้สึก feeling ดี ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังครับว่าทำไมถึงเปลี่ยนแฮนด์ ก็เริ่มจากการที่ว่า ก็อย่างที่เห็นนะผมไปนครนายกมันก็ขับได้อะแต่มันก็ขับไม่ได้เร็วอะก็ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบประมาณเนี้ยมันก็เต็มที่ผมได้ร้อยเต็มที่ผมอะได้ร้อยสี่สิบเต็มที่ผมเลยนะ เกินร้อยเข้าร้อยห้าสิบนี้ลำบากแล้ว ประมาณนั้น ซึ่งการเดินทางในไปกลับสามร้อยโลเนี่ย แม่งพอได้เลย เออพอได้ไปโอเค แต่ทีเนี้ยผมก็ได้ไปสุราษฎร์นะ ก็คือมันเดินทาง พันสามร้อย กิโลอ่ะ ผมไปออกจากกรุงเทพประมาณสี่โมงเย็นไปถึงนั่นก็ตีสองได้ อืมตีสองหน่อยๆ <laughs> ประมาณนั้น แล้วก็นอนบ้านเพื่อน แล้วก็ตื่นประมาณเจ็ดโมงแปดโมงอะนะ แล้วก็ไปไหว้พระไหว้พระแล้วก็กลับเลย ซึ่งผมบอก plan อย่างนี้ทุกคนก็น่าจะพอนึก feeling ออกนะว่าแม่งโคตรเหนื่อย เออ มันก็จะอารมณ์ประมาณนั้น ซึ่งผมไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่งเว้ยขับ Versys หกร้อยห้าสิบ คือก็คุยกันว่าเราจะขับประมาณร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบประมาณนี้ แต่เวลาผมออกทริปเนี่ย ผมจะขับประมาณร้อยสี่สิบถึงร้อยหกสิบ ถ้าผมออกทริปกับ ถ้าผมขับพานี่นะ ผมจะขับประมาณนั้นอยู่แล้วไป แต่ผมก็ไอ้คันนี้มันคงไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย ผมก็ขับไป ซึ่งขับไปแหละ มันทำความเร็วได้ช้ามาก ก็มันก็ขับได้แบบว่าร้อยยี่สิบ ร้อยสามประมาณนั้นแหละอย่างที่ผมบอกแล้วมันก็เกิดปัญหาในการเดินทางคือการทำเวลา คือเราก็อยากรีบถึงนะ แล้วเพื่อนอ่ะมันทำได้อ่ะ มันขับได้ร้อยสี่สิบร้อยหกสิบแบบแล้วมันเรามันต้องมารอเราเว้ย ซึ่งไอตอนไปเนี่ย มันก็ไม่ค่อยเห็น เขาเรียกว่าไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่ เพราะว่าเรายังไม่ค่อยเหนื่อยไงตอนไปอ่ะ เราก็ยังรู้สึกว่ามันยังทนได้เว้ยกับหกร้อยกิโลอ่ะ มันยังรู้สึกว่าโอเคขับได้อยู่อะไรเงี้ย อืม แล้วก็คือ ปัญหาจริงๆอ่ะมันเริ่มตอนขากลับเลย คือว่าตอนเริ่มเข้าแบบ บางสะพานอย่างเงี้ยเริ่มเข้าประจวบแล้ว คือเพื่อนแม่งเริ่มร้อยสี่สิบแบบไม่ยกคันเร่งอ่ะ <laughs> ใช่ป่ะ ร้อยสี่ร้อยหกร้อยสี่ร้อยหกอ่ะยกคันเร่งน้อยมากยกคันเร่งคือตอนที่ผมเริ่มหายไปแล้วอ่ะ คือหายแบบไกลๆเลยนะอะไรเงี้ยอืม นั่นก็คือปัญหาเว้ย แล้วพอผม คือเขาเรียกว่าผมกลับมาผมก็รู้แล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่ไม่ได้ว่ะ เราจะขับแบบเราจะบอกว่าเราขับชิวๆแม่ง คือเราเดินทางยังไงเราก็เดินทางกับคนอื่นอ่ะไอ้ที่เราจะมาแบบ ชิวๆแม่งก็ไม่ได้เว้ยเออมันลำบากคนอื่นเขาอ่ะ เออเฮ้ยเครื่องยนต์มันไปได้ด้วยซอยสบายเลย แต่แบบ ร่างกายเราแม่งไม่ไม่ได้อะร่างกายเรามันกินลมอ่ะอืม ทีนี้เรากลับมาเราก็มาดูแฮนด์ใช่ไหม ก็คือ ได้รับคำแนะนำว่าให้ใส่แฮนด์กลางก็มันจะสูงกว่านี้หน่อยนึง แต่พอดีว่าผมอ่ะเคยเจอแฮนด์ไอตัว Urban Warrior ก็คือแฮนด์ตัวเนี้ย ถ้าเปรียบเทียบมันก็เหมือนอารมณ์แบบ แฮนด์ Street Fighter อ่ะอืมประมาณนั้น ซึ่งพอใส่แล้วเว้ย feeling มันก็จะขับง่ายขึ้น มันทำความเร็วได้ได้ดีขึ้นดีกว่า คือตอนนี้มีหมวกกันน็อกนะอยู่ข้างหลัง คือผมไม่อยากขับเร็วตอนหมวกมันหล่นแต่มันก็ไม่หล่นหรอกแต่กลัวอืมประมาณนั้น ซึ่ง feeling มันขับเร็วมันดีขึ้นมาก คือ handling ก็ โอเคขึ้นไหมอ่ะผมว่า handling ก็ มันคนละ feeling อ่ะถ้า feeling handling นะผมว่ามันคนละ feel กัน เอออันนี้มันจะมีแบบแอบ แอบกึ่งกึ่งสปอร์ตอ่ะมันจะกึ่งกึ่งแบบ เหมือนจะเมื่อยนิดนิดตอนเบรกอ่ะ เออ คือถ้าคุณเคยขับรถสปอร์ตมา ที่ที่มันหมอบหมอบนะ คุณจะเข้าใจเลยว่าเวลามันเวลาเราเบรก น้ำหนักตัวมันจะทิ้งลงไปหน่อยหนึ่ง นั่นแหละคือปัญหาของรถสปอร์ต ซึ่งอันนี้ก็มี แต่ว่า ไม่ได้มีแบบ แบบหนักข้อมีแบบรับได้มีแบบ มีแบบนิดนิดแต่แอบมีนิดนิดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้สร้างปัญหาอืม เท่าไหร่แต่ผมผมว่า ถ้าขับในเมืองอ่ะ เอาไปวิ่งรถติดติดเลยอ่ะผมว่าก็น่าจะเบรกบ่อยๆอย่างเงี้ย เออผมว่าน่าจะมีแบบนิดนึงนิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนะ เออแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ นั่นก็คือ ผมว่ามันมันแก้ปัญหาตรงนั้นได้ แล้วก็ เขาเรียกว่า แล้วก็ส่วนไอ้ตัวปัญหาที่ได้จากอันเนี้ยก็คือว่า ผมว่ามันเป็นปัญหาของผมนะมันอาจจะไม่ได้มีปัญหาคนอื่นไม่มีปัญหาเพราะผมเป็นคน ชอบปรับกระจกให้มันแหงนขึ้นกว่าชาวบ้านเขา ซึ่งอันเนี้ยที่รู้เพราะว่าเวลาผมไปขับรถคนอื่นอ่ะผมก็ต้องแหงนกระจก ตลอด ซึ่งอาจจะเป็นความรู้สึกนะเออเหมือนเป็นท่านั่งหรืออะไรผมก็ไม่รู้แหละคือผมก็สูงร้อยแปดสิบอ่ะอืมอาจจะเป็นความสูงหรือท่านั่งเฉพาะอะไรผมก็ไม่รู้อ่ะอืม ซึ่งทีเนี้ย ถ้าคนขับ scrumbler จะรู้ว่าไอ้กระจกอันเนี้ยกระจกเดิมที่เขาให้มา มันแหงนขึ้นได้ไม่ค่อยเยอะเว้ย <laughs> เวลาเรามองอ่ะมันก็จะเหลือบเหลือบมองไม่ได้แล้วมันก็จะต้องก้มหน้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ ซึ่งนั่นก็เป็นปัญหาเล็กๆแต่ว่าไม่ได้ไอ้เรื่องไม่ได้เรื่องใหญ่โตเท่าไหร่ อีกปัญหาหนึ่งที่เจอก็คือว่าสาย คันเร่งกับสายเบรก มันมาบังไอ้เกน้ำมัน <laughs> เออมันมันบังไอ้ไอ้เตือนน้ำมันจะหมดอ่ะซึ่งมันมีไอ้อันนี้อยู่แล้วไงก็เลยไม่ได้มีปัญหาเท่าไหร่ แต่ก็ ก็มันก็ผมว่าไอ้ไอ้เกเตือนน้ำมันหมดเนี่ยมันมันช่วยได้เยอะ เวลาขับเพลินๆอย่างเงี้ยอืมมันมัน พอมันมีไฟอ่ะมันเห็นชัด ประมาณนั้น แต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะแก้ปัญหาด้วยกันที่ว่า ผมมีแผนจะเปลี่ยนปั๊มเบรกอยู่แล้วไง ก็เลยไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่า ผมก็ดูนะก็คือว่ามันมันจะแก้ปัญหาได้สองอย่างคือคุณเปลี่ยนปั๊มหนึ่งแล้วไอ้ไอ้กระปุกนี้มันก็จะไม่มีมันก็จะหดเข้าไป มันก็จะไม่บังสองคือคุณทำไอ้สายเบรกเนี่ยใหม่ คือว่าทำสายแต่งอ่ะเออมันก็จะ มันก็สั้นลงคุณก็จะให้มันมุดมาข้างล่างเลยก็ได้ไงมันก็ทำได้เหมือนกัน ก็อยู่ที่วิธีคนจะแก้ปัญหานะว่าจะแก้แบบไหนอืม ตอนผมมีแผนจะเปลี่ยนปั๊มอยู่แล้วผมก็เลย ให้ได้วอรี่เรื่องนี้ เท่าไหร่ ประมาณนั้นครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่จะฝากก็คือว่า Facebook ผมแม่งมีปัญหาเว้ย <laughs> คือมันเข้าไม่ได้ จากคอมพิวเตอร์บอกว่าผมใส่รหัสผิด ซึ่ง วิธีแก้ปัญหาของผมคือก็ต้องเปลี่ยน Facebook ใหม่อะนะ แล้วไอ้เพจเนี่ยเพจลำบากทริปเนี่ยคือผมก็จะใส่แอดมินเพิ่มไป ด้วยด้วยไอ้ไอ้สิ่งที่ทำได้ในเพราะว่าไอ้ในมือถือยังไม่หลุดใช่ไหม แต่ว่ามัน request รหัส ซึ่ง มันบอกว่าผมใส่รหัสผิดแสดงว่าผมคงมีการใส่รหัสอะไรที่มันผิดพลาดหรือ Facebook ผมว่าจะมีปัญหานะ เออแล้วอีเมลอันนั้นอ่ะผมเข้าอีเมลไม่ได้ อืม มันก็เป็นปัญหาทับซ้อนนะนะ ก็คงจะได้เปลี่ยนเพจก็เดี๋ยวอาจจะต้องอัปเดตเรื่องนี้อีกทีหนึ่งนะ เรื่องเปลี่ยนเพจแต่คงใช้ชื่อเดิมแต่อาจจะเป็น วี สอง อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นก็เรื่องนี้จะต้องฝาก ผู้ติดตามของผมด้วยนะครับรบกวน รบกวนครับ ก็ไม่รู้จะพูดว่าไงนะก็คงต้องรบกวนครับ ถ้าช่องผมยังเป็นสาระดีๆสำหรับคนขับ scrumbler หรือว่าคนที่ต้องการก็รบกวนหน่อยครับ อืม <laughs> ประมาณนั้นครับ ส่วนเรื่องท่อเดี๋ยวอาจจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งครับ นี่ก็ใกล้ถึงแล้ว อืม ประมาณนั้นครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ